สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EddieShare Channel นะครับ วันนี้นะครับเอารองเท้า Asics นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกัน ตัวนี้เป็นงาน collab นะครับ ระหว่าง Atmos นะครับ แล้วก็ Asics แล้วก็ Sneaker Freaker นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ที่ไทยก็ลงไปสักพักใหญ่ๆแล้วเนาะที่นี่ก็ลงไปสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับ แต่ผมเพิ่งเอามาให้ดูวันนี้นะครับ ก็งานตัวนี้นะต้องบอกเลยว่าทำออกมาสวยมาก คือสีแล้วก็การใช้วัสดุเนี่ยลงตัวจริงๆเลยเนาะถ้าเรามองเห็นสีตัวเนี้ยเราจะนึกถึงโจ๊กเกอร์นะโจ๊กเกอร์แบทแมนนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับ กล่องนะจะเป็นลักษณะกล่องแบบนี้ ก็คือเป็นกล่องแบบเหมือนกล่องรีไซเคิลน่ะส่วนใหญ่ASICS นะเราจะได้กล่องในลักษณะประเภทอย่างนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็ด้านข้างนะจะเขียนเห็นไหม Sneaker Freaker นะครับ Atmos แล้วก็มีโลโก้ของ Asics อยู่ อ๋อ ตัวนี้เป็นโมเดล Gel-Lyte 3 นะครับ Gel-Lyte 3 เนาะก็ถ้าใครชอบนะครับ Gel-Lyte 3 นะ ตัวนี้เลย ตัวนี้ผมเลือกมาในไซส์8ครึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Gel-Lyte 3 OG เนี่ย หรือไม่ OG ก็ตามนะ ผมจะเลือกเผื่อไปอีกครึ่งไซส์เพื่อว่ามันจะได้แบบใส่แล้วมันแบบรู้สึกสบายเนาะอันนี้แล้วแต่นะครับ ลองไปลองดูก่อนนะ ว่ารู้สึกยังไงบ้าง แต่ผมเนี่ย ถ้าแบบ 8 นี่คือแบบมันพอดีเกินไป ผมรู้สึกว่ามันอึดอัด เวลาเราผูกเชือกผูกรองเท้าเนี่ย มันเหมือนกับลิ้นรองเท้ามันไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่ ผมก็เลยเผื่อไป8ครึ่งนะครับ ก็คือเผื่อไปครึ่งไซส์เนาะส่วนฝาด้านบนเนาะลืมให้ดูนี่ อย่างนี้นะครับ ฝาเป็นแบบฝาเปิดอย่างนี้นะ ก็กระดาษด้านในไม่มีอะไรพิเศษนะครับ เป็นกระดาษน้ำตาลธรรมดาธรรมดาเลย ส่วนรองเท้านี่ครับ คือตัวนี้ตอนแรกก็ไม่ได้ติดตามเลย ไม่ได้ติดตามว่ามันจะออก แล้วก็ไม่ได้สนใจเลยว่าเฮ้ยโมเดลนี้มันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ แต่ว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่างาน collab ของ 3 แบรนด์มารวมกันนี่แหละ แล้วทำให้รองเท้าตัวนี้มันเกิดขึ้น ซึ่งทางคนออกแบบเนี่ยของถ้าผมจำไม่ผิดนะเป็น Atmos เนี่ยเขาทำการออกแบบ แล้วก็โมเดลเนี้ยเป็นโมเดลที่ 3 ไปถึงว่าเขาออกแบบมา 1 2 3 ใช่ไหมตัวที่ 1 ยังไม่โอเค เปลี่ยนใหม่ ตัวที่ 2 ก็ยังไม่โอเคนะครับ ก็เปลี่ยนใหม่จนมาได้เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับ มันก็เลยเป็นงานพิเศษตัวหนึ่งนะที่ใครๆหลายคนควรจะเก็บนะครับ โอเคเรามาดูนะครับว่ารองเท้าคู่นี้มันสวยยังไงนะครับ ก็ โมเดลนี้นะครับมาด้วยโทนสีเทาตัดม่วงแล้วก็มีสีเขียวแซมเล็กๆน้อยๆเนาะก็จะเห็นว่ามีเขียวตรงนี้กับ แค่เชือกผูกรองเท้านะครับเชือกผูกรองเท้าตัวนี้ให้มา2สีก็คือเป็นสีม่วงกับสีเขียวนั่นเองเนาะ ถ้าสีเขียวเนี่ยมันแบบ ผมว่ามันดูโดดเด่นดีนะแต่บางคนก็ไม่ชอบที่มันแบบมันโดดเกินไปก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับตัวนี้วัสดุหลักๆก็คือเป็นหนังกลับ แล้วหนังกลับของ Asics เนี่ยต้องบอกว่ามันนุ่มมากจริงนะ แต่รองเท้าเนี่ยเรื่องความสบายเนี่ย มันแล้วแต่คนใส่มากกว่า นะว่าชอบในสไตล์นี้หรือเปล่านะครับอันนี้ต้องไปลองดูนะ อ่ะเรามาดูกันนะครับวัสดุเป็นยังไงนะ เริ่มจากด้านหน้านะครับ จะเห็นว่าตรงนี้มันจะเป็นแบบ เหมือน หนังอ่ะหนังแบบ เงาเงาสีขาวขาวครีมครีมอย่างนี้นะ แล้วก็วัสดุด้านนอกเนี่ยจะเป็นหนังกลับนะครับ นี่เห็นไหมสวยไหม คือผมก็ชอบหนังกลับของ Asics นะเพราะว่าจับแล้วรู้สึกว่ามันแบบละมุนดีอะ ไล่มานะครับเราจะเห็นว่ามีหนังกลับแบบมีขน ตัวนี้ก็ออกเป็นสีแบบครีมครีมนะ นี่นะครับ ส่วนตรงกลางนะครับก็จะเป็นหนังกลับสีม่วงเห็นไหม หนังกลับสีม่วงนะ ตรงนี้ก็สีม่วงนะครับ แล้วก็ในลายของ Asics เนี่ยจะเป็นหนัง ซึ่งเป็นสีขาวตัดขอบม่วงอีกทีหนึ่ง ส่วนโซนตรงกลางนะครับเป็นแบบตะข่าย อันนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะหรือว่าเป็นผ้าอ๋อเป็นแบบยางนะครับเป็นยางผมจับละเป็นยาง เนาะก็ เป็นลายตะข่ายแบบนี้สีดำนะครับ ไล่ไปนะครับ ก็จะใช้หนังกลับสีม่วงนะ นี่ เห็นตรงขอบตรงนี้ไหมตรงนี้ก็จะเป็นผ้าอีกลักษณะหนึ่งนะ ตัวนี้มันจะแบบ แอบแบบเหลือบๆเงาๆนิดนึงเวลาโดนแสงเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเพราะว่าตัวนี้มันเชื่อมถึง ตัวลิ้นรองเท้า Asics Gel-Lyte 3 เนี่ยมันจะเป็นโมเดลที่ลิ้นแยกนะครับลิ้นเป็นแยกออกจากกันน่ะก็คือผ่ากลาง เนาะปกติรองเท้าโดยทั่วไปก็จะไม่เป็นลิ้นแยกนะครับแต่โมเดลนี้จะเป็นเอกลักษณ์นะของ Asics ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนังกลับสีเทาเหมือนด้านหน้าเนาะ แล้วก็มีปั๊มลงไปนะครับว่า Gel-Lyte 3 นะครับ ส่วนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับสีเทาเหมือนกัน ต่อมา midsole นะครับ midsole ด้านหลังจะเป็นโทนขาวเนาะไล่มาเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นโทนม่วง โทนม่วงแล้วก็มี Asics ตรงนี้ แล้วก็จะมีแบบสีเหมือนสะบัดสีนะครับ ไล่ย้อนกลับไปนะครับจนถึงปลายด้านหน้าก็จะเป็นโทนขาว โอเคมาดูด้านหน้ากันนะครับ ตรงปลายหัวรองเท้าจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ ปึ๊บ หัวรองเท้านะครับด้านบนนะจะเห็นว่ารูค่อนข้างจะถี่เลยทีเดียว เนาะ ก็ตัวนี้ก็เป็นหนังกลับนะครับ ผมว่าอย่างนี้มันก็ดีตรงที่ว่าเรื่องระบายอากาศนะ เพราะว่ามันเป็นหนังกลับเนาะ ก็ไล่ขึ้นมานะครับ ในโซนของ รูเชือกผูกรองเท้าเนี่ย ก็จะมีหนังกลับสีม่วงอยู่ แล้วก็ ตัวที่เป็นรูเนี่ยรูแรกกับรูที่2เนี่ย ก็จะเป็นแบบเจาะนะครับจะเป็นเจาะลงไป ก็คือไม่มีตาไก่เลยเนาะเจาะอย่างเดียว ส่วน2รูถัดมานะครับก็จะเป็นพลาสติกสีเทาแบบนี้ อยู่ด้านในนะครับ แล้วก็2รูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นพลาสติกเหมือนกันแต่เป็นวงกลมเนาะ นี่ คือการใช้สีอ่ะค่อนข้างสวยอ่ะ เนี่ย ต่อมานะครับเชือกผูกรองเท้าก็จะเป็นโทนเขียวแบบนี้เขียวตัดดำเนาะ เป็นลวดลายแบบนี้นะครับ ส่วนลิ้นรองเท้าเดี๋ยวมาดูกันเพราะว่าลิ้นรองเท้าสองข้างไม่เหมือนกันนะครับหมายถึงข้างซ้ายกับข้างขวานะไม่เหมือนกันแล้วก็ข้อความเนี่ยทั้งสองข้างตรงนี้จะไม่เหมือนกันอีกเช่นกันนะครับ แล้วก็ปลายเชือกผูกรองเท้าของตัวนี้ ก็ยังพิเศษอีกนะครับ ตัวนี้ เขียนว่า Atmos ส่วนปลายอีกข้างหนึ่งเขียนว่า Sneaker Freaker นะครับ นะเห็นไหมเจ๋งไหม คืองานคอลแลบที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆนะในคู่นี้ อันนี้ฝั่งด้านในนะครับก็จะคล้ายกับฝั่งด้านนอกนะ วัสดุก็เหมือนกันนะครับ จะเป็นหนังกลับแบบนี้ คือมันนุ่มมากเลยนะจริงๆนะเนี่ย นี่นะครับ ปึ๊บ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะมาพิเศษตรงนี้นะครับที่ปั๊มลงไปตรงนี้สองข้างก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ข้างขวานะก็ไล่ขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะปั๊มลงไปว่า Sneaker Freaker นะ ไล่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ด้านบนก็จะเป็นหนังกลับแบบมีขนนะ นี่แล้วก็ ปักว่า Asics นะครับตัวนี้ Asics ส่วนตรงหูตรงนี้นะครับก็จะมีข้อความอยู่นะ เนี่ย แต่ผมก็อ่านไม่ออกนะอ่านไม่ออกจริง นี่นะครับ จะมีข้อความอยู่ เนาะ ส่วนพื้นรองเท้านะครับ พื้นรองเท้ามาด้วยกัน สีดำสีเขียวแล้วก็สีออกเทาแล้วก็สีดำนะครับ อันนี้คือ ข้างขวานะครับ มาดูกันข้างซ้าย ข้างซ้ายนะครับจะจุดที่แตกต่างนะก็คือมีตรงลิ้นรองเท้านะครับลิ้นรองเท้าแบบแยกอย่างนี้ ที่มีข้อความไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือด้านหลังเรามาดูด้านหลังกันเนาะส่วน insole นะสองข้างจะไม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกทีนึง ตัวนี้จะเขียน Atmos นะครับ เมื่อกี้เป็น Sneaker Freaker นะตัวนี้เป็น Atmos ส่วนพื้นเหมือนกันนะครับพื้นตัวนี้นะก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ใครที่ชอบงาน collab นะแล้วก็ชอบ Asics นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ไม่ควรพลาดจริง โอเคเรามาดูกันนะครับว่า เริ่มจาก insole กันก่อนดีกว่า insole สองข้าง ที่มันไม่เหมือนกันเป็นยังไงนะครับตัวนี้ไม่สามารถถอดออกได้นะ ตัวนี้จะเขียนว่า Atmos นะครับแล้วก็พื้นเป็นสีน้ำเงินลายเขียวๆเป็นแบบขนๆน่ะ ตัวนี้เขาก็แทนด้วยขนแมวนะ นี่นะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะ ก็จะเป็น Sneaker Freaker นะ เป็นโทนสีแดงเห็นไหม แล้วก็ลายเส้นออกเขียวๆนะครับตัวนี้ เรามาดู เชือกผูกรองเท้ากันก่อนเนาะเชือกผูกรองเท้าที่แถมมาอีก คู่หนึ่งนะครับอีกคู่สีหนึ่งก็คือตัวนี้ เป็นโทนสีม่วงลายแบบนี้ ซึ่ง ปลายเชือกผูกรองเท้านะก็ข้างหนึ่งเป็น Atmos นะครับอีกข้างหนึ่งเป็น อ๋อตัวนี้เป็น Atmos อ๋อผมจับผิดนี่ เป็น Sneaker Freaker นะครับ เขาก็จะเป็นอย่างนี้นะข้างหนึ่งเป็น Atmos ก็ สวยนะครับ คือสุดจริง สุดทุกอย่าง <laughs> อ่ะเรามาดูลิ้นรองเท้าที่ผมว่ากันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ลิ้นรองเท้านะครับ อันนี้คือข้างซ้ายนะ เขาก็จะเขียนว่า Atmos นะครับ เห็นลิ้นรองเท้าไหมดูผ้าของเขาจะเป็นลวดลายแบบนี้ เป็นผิวลักษณะแบบนี้ มันก็จะแบบเล่นแสงวับวับเงาเงานะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่ง นี่ โตเกียวนั่นเองนะครับ ก็คือ Atmos โตเกียว มาดูข้างขวากัน เมื่อกี้ข้างซ้าย ข้างขวาเนี่ย ก็จะเขียนว่า Sneaker Freaker นะครับ นี่เห็นไหม Sneaker นะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเขียนว่า Flicker นะครับ นี่ โอเค ทุกอย่างดูไปหมดแล้วนะครับต่อไปเราไปดู on feet คู่นี้กันครับว่าสวยหรือไม่สวยนะครับไปดูกันครับ ครับก็ใครที่ชอบงาน collab นะครับ และชอบงาน Asics นะ ตัวนี้เป็นตัวเลือกหนึ่งเลยนะครับ ที่ควรเก็บเลยนะ เพราะว่าวัสดุอะไรเนี่ย และการออกแบบแบบคือมาแบบลงตัวมากๆ ถ้าใครชอบสีในสไตล์แบบนี้นะ ก็ลองไปหากันดูนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมกัน สวัสดีครับ